อากาศร้อนจัดของเดือนเมษายนในกรุงเทพเหมือนเตาอบขนาดยักษ์ย้ายที่กลืนกินทุกอย่างไว้กลางเปลวแดดกลุ่มเพื่อนวัยมัธยมปลายหกคนจึงตัดสินใจหนีความร้อนที่แผดเผาใจไปหาความเย็นฉ่ำของแม่น้ำแควที่กาญจนบุรีมันเป็นทริปเฉพาะกิจที่ถูกวางแผนอย่างเร่งด่วนภายในเวลาไม่กี่วันหลังสอบปลายภาคเสร็จสิ้นพวกเขาทุกคนต้องการปลดปล่อยตัวเองจากชีวิตเด็กนักเรียนชั้นม หก ที่กำลังจะสิ้นสุดลง เฮ้ยนี่แหละชีวิตท็อปตะโกนลั่นทันทีที่รถตู้เช่าของพวกเขาเลี้ยว เข้าเส้นทางริมแม่น้ำสายหนึ่งในอำเภอไทรโยคเส้นทางที่รายล้อมด้วยต้นไม้สูงทึบสลับกับบ้านไม้กระจายตัวอยู่ห่างๆและลมหายใจของธรรมชาติที่กำลังเย็นเยียบ ขอให้แพมันไม่พังนะฉันว่ายน้ำไปเป็นเจนพูดพลางหัวเราะอย่างเก้อเก้อมือของเธอกำแน่นที่ขอบหน้าต่าง แพพักของพวกเขาไม่ใช่แพหรูแบบในรีสอร์ทแต่มันเป็นโฮมสเตย์เล็กๆที่ต่อเติม จากแพไม้เก่าๆที่เคยใช้เป็นที่พักชั่วคราวของชาวประมงเมื่อหลายสิบปีก่อนตอนนี้มันถูกปรับปรุงใหม่ ให้รองรับนักท่องเที่ยวที่อยากได้บรรยากาศธรรมชาติแท้ๆไม่มีแอร์ไม่มีทีวีมีเพียงพัดลมเพดานกับเสียงน้ำกระทบไม้ที่ดังตลอดทั้งวัน เจ้าของแพเป็นหญิงวัยกลางคนชื่อป้าเหมียว เธอพูดน้อยยิ้มยาก และดูจะไม่ชอบเสียงดังเอาเสียเลยเมื่อกลุ่มวัยรุ่นทั้งหกมาถึงเธอเพียงแต่พยักหน้าแล้วชี้ไปทางทางเดินไม้แคบๆที่ทอดยาวไปสู่แพหลักกลางแม่น้ำอย่าส่งเสียงดังตอนกลางคืนและห้ามลงเล่นน้ำหลังสองทุ่มเด็ดขาด นั่นคือคำเตือนเดียวที่เธอพูด ไม่มีใครใส่ใจมากนักทั้งกลุ่มรีบวางสัมภาระแล้วเปลี่ยนชุดลงเล่นน้ำทันทีเสียงหัวเราะดนตรีจากลำโพงบลูทูธ และน้ำกระเซ็นดังสนั่นราวกับว่าพวกเขากำลังปลุกแม่น้ำให้ตื่น จากความสงบที่เคยมี แดดเริ่มคล้อยต่ำแสงสีทองส่องลอดต้นไม้ริมตลิ่ง เข้ามากระทบผิวน้ำ เป็นประกายระยิบระยับท่ามกลางบรรยากาศชุ่มฉ่ำหอมกลิ่นไม้เก่า และกลิ่นดินเปียกกลุ่มเพื่อนเริ่มก่อกองไฟเล็กๆบนพื้นที่ระเบียงไม้ หน้าห้องแพไม้โยกเบาๆทุกครั้งที่ใครสักคนเดินผ่าน คืนนี้นอนดูดาวกันไหมอุ้มเอ่ยขึ้นขณะจัดเบียร์กระป๋องลงถังน้ำแข็งที่นี่ไม่มีแสงไฟรบกวนน่าจะเห็นดาวเต็มฟ้าเลยล่ะ แล้วก็ฟังเสียงน้ำไปด้วยแทนเสริมเสียงมันฟังเพลินดีนะเหมือนมันมีจังหวะของตัวเอง แต่เมื่อฟ้ามืดลงจริงๆความรู้สึกบางอย่างก็เริ่มแทรกตัวเข้ามาแทนที่ความสนุกสนานมันเป็นความเงียบที่ไม่ได้ว่างเปล่ามันเหมือนมีเสียงอื่นซ่อนอยู่ใต้เสียงของแม่น้ำบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายเสียงกระซิบแผ่วๆลอยมากับสายลม แนทผู้ที่มักเงียบกว่าคนอื่น นั่งเหม่อมองผิวน้ำที่คลื่นเบาๆกระเพื่อมเรื่อยๆอย่างไม่มีเหตุผลพวกนายได้ยินเสียงนั่นไหม ทุกคนเงียบ เสียงอะไรเจนถาม เหมือนเสียงคนพูดเบาๆใต้แพ ทุกคนพยายามฟังแต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเสียงจริงหรือแค่เสียงของธรรมชาติที่หลอกประสาท อาจจะเป็นเสียงปลาก็ได้น่าอย่าคิดมากดิท็อปพูดพลางหยิบเบียร์อีกกระป๋องขึ้นมาเปิดเสียงดัง ค่ำคืนนั้นผ่านไปด้วยเสียงหัวเราะและบทสนทนาไร้สาระเกี่ยวกับอนาคต เพื่อนบางคนจะเรียนต่อบางคนจะหางานทำบางคนจะไปต่างประเทศแต่ไม่มีใครคิดเลยว่าการเดินทางครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเขาจะได้หัวเราะกันแบบนี้ เวลาล่วงเลยถึงราวตีหนึ่ง หลังจากทุกคนแยกย้ายเข้านอนความมืดเงียบเข้าครอบคลุมทั่วทั้งแพเหลือเพียงเสียงของน้ำไหลและพัดลมเพดานที่หมุนแผ่วๆแนทนอนอยู่ใกล้ระเบียงด้านนอกสุดเขานอนไม่หลับแม้จะเหนื่อยเพียงใดก็ตาม เสียงนั่นกลับมาอีกครั้ง เสียงไม้ถูกเสียดสีเบาๆอยู่ใต้แพราวกับมีอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนตัวอยู่ข้างใต้ แนทขยับตัวแล้วลุกขึ้นนั่งเขาแนบหูลงกับพื้นไม้แล้วได้ยินชัดขึ้น ช่วยด้วย เขาชะงักนิ่งใจเต้นรัวเสียงนั้นเบาราวกับลมหายใจของคนกำลังจะจมน้ำเป็นเสียงของผู้หญิงหรือเด็กผู้หญิง เขาไม่แน่ใจนักแต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้แน่นอนคือเสียงนั้นไม่ได้มาจากเพื่อนคนไหนแน่นอน เขาค่อยๆลุกขึ้นเดินไปที่ประตูแพซึ่งเปิดสู่ระเบียงริมแม่น้ำลมเย็นปะทะหน้าดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวส่องแสงอ่อนๆทำให้เงาของแพสะท้อนบนผิวน้ำเบื้องล่างอย่างคลุมเครือ เขาก้มลงมองลอดช่องว่างระหว่างแผ่นไม้ ที่นั่นเหมือนมีบางอย่างขยับ เป็นเงาดำเล็กๆเคลื่อนที่ช้าๆใต้น้ำเส้นผมยาวลอยละลิ้วเหมือนหญ้าใต้น้ำและจังหวะนั้น เองเขามองเห็นมือ มือเล็กๆซีดขาวยื่นมาจากใต้แพแล้วกระตุกเบาๆที่ไม้แผ่นหนึ่งคล้ายกำลังเคาะขอให้ใครสักคนได้ยิน แนทผงะถอยหลังใจเต้นโครมคราม เขาสะดุ้งจนสะโพกกระแทกเข้ากับราวระเบียงดังตุ๊บเพื่อนบางคนในห้องขยับตัวพลิกตัวนอนแต่ไม่มีใครตื่น เสียงนั้นเงียบไปแล้วราวกับไม่เคยมีอยู่จริง แนทตัดสินใจกลับเข้าห้องพยายามบังคับตัวเอง ให้หลับแม้ความเย็นจากแม่น้ำจะไหลซึมเข้ามาในห้องจนขนลุกไปทั้งตัวก็ตามเขาไม่กล้าแม้แต่จะเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังในตอนเช้า แต่ในตอนเช้าขณะที่ทุกคนกำลังนั่งล้อมวงกินมาม่าคัพกันอยู่เจนกลับเป็นฝ่ายพูดก่อน เมื่อคืนฉันฝันแปลกๆ ทุกคนหันมามอง ฝันว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจมน้ำอยู่ใต้แพเธอพยายามจะปีนขึ้นมาแต่ไม่มีใครเห็นเธอเลย แนทเงียบงันใจเย็นวูบ เธอบอกว่าหนาวมากแล้วก็พูดว่าได้ยินฉันไหม อยู่ซ้ำๆ เสียงของลำโพงบลูทูธที่เปิดเพลงคลอเบาๆดับไปโดยไม่มีใครแตะต้องป้าเหมียว เดินผ่านระเบียงหน้าห้องด้วยสีหน้าเรียบเฉยก่อนหยุดหันมามองพวกเขาและพูดเพียงประโยคเดียว เมื่อคืนมีคนเรียกพวกเธอหรือเปล่า เสียงของป้าเหมียวเมื่อเช้านั้นยังคงก้องอยู่ในหัวแนทแม้ว่าเวลาจะล่วงเลยมาเกือบทั้งวันแล้วก็ตาม เมื่อคืนมีคนเรียกพวกเธอหรือเปล่า เธอพูดเหมือนถามลอยๆแต่แววตากลับไม่ได้ลอยตามคำพูดไปด้วยเลยแม้แต่น้อยมันหนักแน่น และตรงไปตรงมาเกินกว่าจะเรียกว่าคำถามธรรมดา หลังจากเช้านั้นทุกคนต่างแยกย้ายทำกิจกรรมของตัวเองบางคนไปพายเรือบางคนนอน อ่านหนังสือเจนกับอุ้มตากผ้าส่วนท็อปกับแทนชวนกันลงน้ำอีกรอบแนทเลือกที่จะอยู่บนแพเขานั่งอยู่คนเดียวตรงระเบียงริมสุดของโฮมสเตย์ใต้ร่มเงาของไม้ระแนงที่คลุมหลังคากลิ่นไม้ชื้นๆกับกลิ่นไอแดดยามบ่ายอบอวลอยู่รอบตัว แต่สิ่งที่เขาได้ยินไม่ใช่เสียงลมหรือเสียงคลื่นเขายังคงได้ยินมันเสียงเบาๆใต้แพที่ไม่มีใครพูดถึงนอกจากเขากับเจน ได้ยินฉันไหม เขาไม่แน่ใจว่าเสียงนั้นอยู่ในหัวหรือว่าลอยมาเบาๆจากข้างล่างจริงๆแต่สิ่งที่เขารู้คือมันทำให้ใจเขาเต้นทีรัวไม่หยุด ในตอนเย็นกลุ่มเพื่อนรวมตัวกันอีกครั้งบนแพกลางน้ำที่ต่อเชื่อมกับโฮมสเตย์หลายคนดูมีความสุขกับการเล่นน้ำและถ่ายรูปแต่แนทกลับยืนมองผิวน้ำอย่างครุ่นคิด แนททำไมช่วงนี้ดูเงียบๆวะแทนถามพลางตบไหล่ ก็แค่รู้สึกแปลกๆกับที่นี่นะแนทตอบเขาเว้นจังหวะก่อนพูดต่อเมื่อคืนฉันได้ยินเสียงคนขอความช่วยเหลือจากใต้แพ เจนหันขวับทันทีนายก็ได้ยินใช่ไหมฉันฝันเหมือนกันนะแล้วในฝันมันดูจริงมากเหมือนฉันอยู่ตรงนั้นจริงๆทุกคนเงียบลงในทันทีเสียงลมพัดผ่านพุ่มไม้ริมตลิ่งมาเบาๆทำให้ผิวน้ำกระเพื่อมเล็กน้อยใบไม้ไหวพลิ้วราวกับรู้ความลับบางอย่างที่พวกเขาเพิ่งจะเปิดเผยอย่าพูดเรื่องพวกนี้ตอนจะนอนดึกๆสิว่าเดี๋ยวนอนไม่หลับท็อปพยายามเปลี่ยนเรื่อง แต่ไม่มีใครพูดอะไรต่อทุกคนรู้ดีว่าคำพูดของแนทกับเจนไม่ได้มีเจตนาแกล้งหลอกใครและไม่มีใครอยากเชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นแค่เรื่องเล่าเล่นๆอีกต่อไป คืนนั้นพวกเขาแยกย้ายกันเข้านอนเร็วอย่างผิดปกติ พัดลมเพดานยังคงหมุนเสียงแผ่วๆแพยังคงโยกเบาๆจากกระแสน้ำและเงาของดวงจันทร์สะท้อนบนผืนน้ำสีเข้มเหมือนกระจกสีดำ แนทนอนไม่หลับอีกครั้ง เงียบเงียบจนเขาได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองชัดเจน แล้วเสียงนั้นก็กลับมา เสียงไม้กระทบกันจากด้านล่างมันไม่ดังแต่มันเป็นจังหวะช้าชัดและสม่ำเสมอ แนทลุกขึ้นจากที่นอนเดินอย่างเบาๆไปที่ระเบียงเขามองซ้าย และขวาห้องของเจนอยู่ถัดไปหนึ่งห้องประตูปิดสนิทไฟในห้องดับไม่มีใครตื่น เขาก้มลงกับพื้นไม้ที่เย็นเฉียบแนบหูฟังเสียงที่แทรกขึ้นมาจากใต้น้ำเจ็บเจ็บ เขาสะดุ้งถอยหลังทันทีลุกขึ้นพรวด เสียงนั้นไม่ใช่แค่แผ่วเบาอีกต่อไปมันชัดเจนเกินกว่าจะบอกว่าเป็นเสียง ในจินตนาการและที่สำคัญ มันฟังดูเหมือนเด็กหญิงคนเดิมที่เขาเคยเห็นในฝัน เช้าวันต่อมาเจนเข้ามาหาเขาทันทีที่มีโอกาส เมื่อคืนฉันได้ยินอีกแล้วคราวนี้ไม่ได้ฝันด้วยฉันตื่นอยู่ ฉันก็เหมือนกันแนทตอบเบา ฮ่าฮ่า พวกเขาตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้คนอื่นฟังในตอนบ่ายท็อปแทนอุ้มและฝ้ายฟังด้วยสีหน้าเครียดขึ้นทีละน้อย งั้นคืนนี้ลองบันทึกเสียงดูดีไหมอุ้มเสนอ ฉันมีกล้องโกโปรอยู่พอดีเดี๋ยวลองผูกไว้ใต้แพดูแทนพูด พวกเขาวางแผนกันอย่างเงียบๆไม่ให้ป้าหมิวรู้เพราะกลัวว่าจะโดนต่อว่าหรือเลวร้ายกว่านั้น ป้าหมิวอาจรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว ในคืนนั้นเองพวกเขาเอากล้องไปผูกใต้แพหันกล้องลงด้านล่าง และเปิดโหมดบันทึกเสียงควบคู่กล้องถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียนด้วยเศษผ้าและเชือกปอสีใกล้เคียงกับไม้ พวกเขานอนไม่หลับกันทั้งห้องและทุกชั่วโมงก็ผลัดกันเดินไปดูจอมือถือที่เชื่อมกับกล้องแบบเรียลไทม์ หนึ่งนาฬิกาสามสิบแปดนาที ไม่มีอะไรผิดปกติ หนึ่งนาฬิกาห้าสิบเก้านาที เงาของปลาตัวหนึ่งว่ายผ่านไป สองนาฬิกาสิบสามนาที แนทที่อยู่เวรยามรอบนี้สังเกตเห็นเงาเล็กๆลอยขึ้นมาจากด้านล่าง เขาขยี้ตาแน่นแล้วมองใหม่ กล้องจับภาพได้รางๆของสิ่งที่ดูคล้ายร่างของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งลอยช้าๆเหมือนไม่ได้ขยับด้วยแรงตัวเองเสื้อสีขาวแนบลำตัวผมดำยาวปกหน้าจนมองไม่เห็นตาเธอลอยอยู่แค่ไม่กี่ฟุตใต้แพและดูเหมือนจะหันหน้าขึ้นมามอง แนทสะอื้นเบาๆเขารีบปลุกทุกคนให้มาดู ทุกคนตื่นพวกเขาดูจอเล็กๆด้วยสายตาที่ไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เห็น สองนาฬิกาสิบห้านาที ร่างนั้นหายไปเหลือเพียงน้ำที่กระเพื่อมเบาๆและเงาของแพไม้ กล้องยังคงทำงานแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก วันถัดมาพวกเขาตัดสินใจเดินเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมป้าเหมียวไม่อยู่โอกาสนี้เหมาะที่สุด ชายชราคนหนึ่งที่ร้านโชห่วยเหล็กปากซอยเมื่อถูกถามถึงเรื่องเด็กจมน้ำเขานิ่งไปนานก่อนพูดเบา ฮ่าฮ่า สิบกว่าปีก่อนมีครอบครัวมาพักแพนั้นลูกสาวเขาหายตัวไปตอนกลางคืน ไม่มีใครรู้ว่าเธอลงน้ำไปได้ยังไงค้นกันทั้งวันก็ไม่เจอจนสุดท้ายร่างของเธอถูกพบติดอยู่ใต้พื้นแพนั่นแหละพื้นไม้บางส่วนมันเคยพังมาก่อนแล้วเขาเอาไม้แผ่นใหม่มาตอกทับ แนทและเจนมองหน้ากัน ตั้งแต่นั้นมาคนในหมู่บ้านไม่กล้าไปค้างที่แพนั้นหรอกแต่ก็ไม่มีใครพูดอะไรเพราะป้าเจ้าของแพเขาดื้อเขายังอยากให้มันเปิดบริการต่อ ชายชรายักไหล่ก่อนกลับไปจัดของในร้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แนทไม่ได้พูดอะไรขณะเดินกลับแพแต่ในใจเขามีคำถามผุดขึ้นมามากมาย เสียงที่เขาได้ยินคือใครแล้วเธอต้องการอะไรและทำไมเสียงนั้นยังไม่หยุดเสียที หลังจากกลับมาจากหมู่บ้านคำพูดของชายชราที่ร้านโชห่วยยังคงวงเวียนอยู่ในหัวแนท ร่างของเธอถูกพบติดอยู่ใต้พื้นแพนั่นแหละพื้นไม้บางส่วนมันเคยพังมาก่อนแล้วเขาเอาไม้แผ่นใหม่มาตอกทับ เขาไม่รู้ว่าความรู้สึกในตอนนั้นคืออะไรแน่ระหว่างความกลัวที่ไหลทะลักไปทั้งร่าง หรือความรู้สึกผิดที่พวกเขามานอนบนสถานที่ที่เคยเป็นจุดจบของใครคนหนึ่งโดยไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น ทันทีที่กลับถึงแพแนทเจนท็อปแทนอุ้มและฝ้ายก็รีบเข้าห้องปิดประตูพูดคุยกันอย่างจริงจัง ถ้ามันมีคนจมน้ำอยู่ใต้แพจริงแล้วร่างนั้นถูกยกขึ้นมาทำไมเสียงยังอยู่ฝ้ายถามเสียงเบา หรือว่าวิญญาณเธอไม่เคยได้ไปไหนเลยเจนพูด ที่ป้าเหมียวทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเพราะเธอรู้ทุกอย่างอยู่แล้วไง อุ้มเสริม งั้นคืนนี้เราเปิดพื้นดูเลยไหมแทนเสนอแม้เสียงเขาจะสั่นเล็กน้อย ทุกคนเงียบเหมือนคำพูดนั้นจุดประกายความกล้าบางอย่างที่แฝงอยู่ใต้ความกลัวลึกสุดของแต่ละคน แนทลุกขึ้นเดินไปที่มุมหนึ่งของห้องที่พื้นดูใหม่กว่าแผ่นอื่นๆอย่างชัดเจน ไม้ตรงนั้นมีสีเข้มกว่าบริเวณอื่น และมีตะปูใหม่ๆตอกอยู่เป็นแนวเรียบ เจนย่อตัวลงใช้นิ้วเคาะเบา ฮ่าฮ่า เสียงด้านใต้ไม่ได้แน่นเหมือนไม้ทั่วไปมันกลวง และรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างแฝงตัวอยู่ข้างล่าง เราต้องเปิดมันแนทพูด ท็อปพยักหน้ามีไขควงกับค้อนในห้องเก็บของด้านหลังเดียวไปเอามา ไม่ถึงสิบนาทีทุกอย่างพร้อมพวกเขาเริ่มใช้ไขควงงัดตะปูออกทีและตัวแม้จะมีเสียงดังบ้างแต่ป้าเหมียวก็ไม่ได้อยู่ที่แพช่วงบ่ายพวกเขารู้ว่ามีเวลาไม่มากนัก แผ่นไม้เริ่มเผยช่องว่างเล็กๆใต้พื้นกลิ่นเหม็นอับเก่าฉุนขึ้นมาทันที เจนถึงกับเอามือปิดจมูกฝ้ายหันหน้าหนีแนทใช้ไฟฉายจากมือถือส่องลอดช่องลงไป สิ่งที่เขาเห็นคือโพรงเล็กๆใต้น้ำที่อยู่ระหว่างแพสองแผ่นที่ต่อกันและมีตะไคร่น้ำจับแน่นรอบไม้รากไม้บางเส้นเลื้อยพันอยู่กับตะปูสนิมขระ และตรงมุมหนึ่งมีเศษเสื้อสีขาวเปื่อยยุ่ยบางส่วนแนบกับไม้ พัดพวกเธอดูนี่สิแนทพูดเสียงเบาแต่ทุกคนก็เข้ามาดู เจนกลืนน้ำลายก่อนพูดนั่นมันเสื้อของเด็กคนนั้นหรือเปล่า หรือว่ามันยังอยู่ข้างล่างอุ้มถามน้ำเสียงเธอสั่น ทันใดนั้นเองเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากด้านล่าง เสียงเหมือนไม้ถูกขูดจากใต้พื้นเสียงใกล้และจริง เธออยู่ข้างใต้เธอเห็นพวกเราใช่ไหม แนทพึมพำดวงตาจ้องไปที่โพรงมืดนั้นราวกับจะรอให้บางอย่างโผล่ขึ้นมา แล้วมันก็เกิดขึ้นจริง ฮ่าฮ่า เงาสีดำพาดผ่านโพรงนั้นอย่างรวดเร็วทำเอาแทนล้มลงกับพื้นฝ้ายร้องเสียงหลงอุ้มถึงกับถอยไปชนผนัง ปิดปิดมันก่อนท็อปร้อง แต่แนทยืนอยู่กับที่เขากำมือแน่นเขาไม่กลัวแล้วเขาอยากรู้ว่าเธอคือใคร ถ้าเธอต้องการให้เรารู้บอกเราแนทพูดกับความมืด เสียงในโพรงเงียบลงทันที แต่ทุกคนกลับรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่เคลื่อนผ่านใต้แพ ไม่ถึงสิบวินาทีต่อมาไฟในห้องก็ดับพรึบ ความมืดโอบล้อมทุกสิ่งในทันทีเสียงลมเสียงน้ำเงียบลงทั้งหมด มีเพียงเสียงหายใจของแต่ละคนกับเสียงเคาะจากใต้พื้น จังหวะสม่ำเสมอเหมือนคนเดินวนรอบใต้แพ เจนร้องไห้ออกมาเบา ฮ่าฮ่า ทันใดนั้นไฟก็กลับมาอีกครั้งทุกอย่างเงียบลงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พื้นไม้ตรงช่องที่งัดออกกลับมีบางอย่างเพิ่มเข้ามา มันคือห่อผ้าขนาดเล็กถูกห่อด้วยเศษผ้าเปียกชื้นจนเป็นสีเทาดำพันด้วยเส้นเชือกบางที่เก่าจนแทบขาด แนทหยิบมันขึ้นมาทุกคนยืนล้อมเขาไว้ด้วยความลังเลและสั่นกลัว เขาค่อยๆคลี่ผ้าออกช้าๆกลิ่นเปรี้ยวๆลอยขึ้นมาเล็กน้อย ในผ้านั้นคือสิ่งที่ไม่มีใครอยากเห็น ตุ๊กตาไม้ขนาดเล็กแกะสลักหยาบๆเป็นรูปร่างผู้หญิงผมยาวปากถูกปิดด้วยเชือกและตาของมันถูกเจาะจนเป็นรูโบสองข้าง แต่สิ่งที่แปลกกว่านั้นคือด้านหลังของตุ๊กตามีตัวอักษรภาษาไทยเขียนไว้ด้วยสีแดงจาง ฮ่าฮ่า อย่าทิ้งฉันไว้ตรงนี้ ไม่มีใครพูดอะไรได้เลยในนาทีนั้นเหมือนเสียงของโลกทั้งใบดับไปชั่วขณะ แนทหันไปมองโพรงไม้ แต่โพรงนั้นว่างเปล่า ไม่เหลือเสื้อเปื่อยไม่มีเงาใต้น้ำไม่มีเสียงเดินไม่มีการเคลื่อนไหว เพียงแค่ความเงียบกับกลิ่นอับที่คงค้างอยู่ หลังจากเจอตุ๊กตาไม้ในคืนก่อนพวกเขาตัดสินใจวางมันไว้ ในกล่องพลาสติก และซ่อนไว้ใต้เตียง ไม่มีใครกล้าทิ้ง ไม่มีใครกล้าเผาหรือแม้แต่จะโยนมันกลับลงน้ำความรู้สึกผิด และกลัวแฝงอยู่ในทุกการกระทำราวกับหากพวกเขาทำอะไรผิดไปแม้แต่นิดเดียว เธอจะโกรธ แนทไม่พูดอะไรทั้งวันเขานั่งเงียบอยู่ริมแพมองผืนน้ำที่เคยสงบแต่บัดนี้ เหมือนแฝงอะไรบางอย่างที่ซ่อนลึกลงไปเบื้องล่างแม้แสงแดดยามบ่ายจะส่องกระทบจนเห็นผิวน้ำระยิบระยับแต่มันกลับรู้สึกหนาวยะเยือกในใจ ฉันฝันเมื่อคืนอีกแล้วเจนกระซิบกับเขาเธอนั่งลงข้างๆเสียงสั่นน้อย ฮ่าฮ่า แนทหันมามอง ในฝันฉันอยู่ใต้แพเหมือนที่เรางัดไม้เปิดดูเธอเด็กคนนั้น ยืนอยู่ในน้ำมือเธอชี้ขึ้นมาเธอพูดว่าคืนสุดท้ายแล้วอย่าให้ฉันจมอีก แนทนิ่งไปนานก่อนพึมพำเบา ฮ่าฮ่า แปลว่าเราต้องช่วยเธอขึ้นมา แต่จะให้ทำยังไงล่ะพรุ่งนี้ก็จะเช็คเอาท์แล้วด้วย ทั้งกลุ่มนัดคุยกันอีกครั้งในช่วงเย็นแต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่พวกเขา ป้าหมิวรู้เข้าแล้ว พวกเธอไปทำอะไรที่พื้นแพน้ำเสียงของป้าแม้จะไม่ดังแต่แข็งกร้าวจนทุกคนเงียบ แนทเป็นคนแรกที่กล้าพูด พวกเราขอโทษครับแต่เราเจอเสียงแปลกๆมาหลายคืนเจอบางอย่างใต้พื้น ป้าเหมียวยืนนิ่งสีหน้าเปลี่ยนเล็กน้อย รู้ไหมว่าทำไมฉันถึงไม่บอกอะไรตั้งแต่แรกเธอพูดเสียงแผ่วลง เพราะถ้าคนรู้เขาก็จะไม่มาพักแล้วบ้านฉันจะอยู่ยังไง เธอเงียบไปชั่วอึดใจแล้วพูดต่อ เด็กคนนั้นชื่อแพรวเธออายุสิบขวบมากับพ่อแม่ช่วงหยุดยาวหลายปีก่อนคืนสุดท้ายก่อนกลับพวกเขานั่งเล่นตรงแพน้ำแพรวหายไปไม่มีใครรู้ว่าเธอตกน้ำหรือถูกบางอย่างดึงลงไปทุกคนเชื่อว่าเธอแค่พลาดพลั้งแต่ฉันฉันเคยได้ยินเสียงเคาะจากใต้แพเหมือนกันตั้งแต่คืนที่เธอหาย น้ำเสียงของป้าหมดแรงลงเรื่อยๆจนเหมือนคนสารภาพบาป ฉันกลัวเกินกว่าจะทำอะไรฉันแค่ปิดพื้นไม้ไว้ไม่พูดถึงมันแล้ว ใช้ชีวิตต่อไป ฝ้ายร้องไห้อุ้มกุมมือเธอไว้แน่น แต่ถ้าเธอยังอยู่ล่ะเจนพูดออกมาถ้าเธอไม่เคยได้ไปไหนเลย ป้าหมิวนิ่งไปอีกครั้งก่อนถอนหายใจยาว มีวิธีเดียวเท่าที่ฉันเคยได้ยินมาให้เธอได้กลับบ้าน อย่างที่ควรจะเป็นไม่ใช่แค่ห่อศพแล้วส่งคืนแต่ต้องพาเธอขึ้นมาแล้วปล่อยน้ำพาเธอไปอย่างอ่อนโยนเหมือนแม่ส่งลูกกลับบ้านครั้งสุดท้าย แนทพยักหน้าคืนนี้เราจะพาเธอขึ้นมา คืนสุดท้ายบนแพเงียบกว่าทุกคืน ไม่มีเสียงเพลงไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีแสงแฟลชถ่ายรูปทุกคนรู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่การล่องแพอีกต่อไปแต่มันคือการทำให้บางสิ่งได้พักจริง ฮ่าฮ่า กล้องโกโปรถูกติดตั้งอีกครั้งแต่ครั้งนี้มีไฟส่องใต้แพเพิ่มพวกเขาใช้แผ่นไม้ที่งัดออกในคืนนั้น ทำเป็นช่องเปิดตรงจุดเดิมแนทกับแทนเตรียมตัวดำน้ำลงไปพวกเขาใช้เชือกคล้องตัวไว้เพื่อความปลอดภัยส่วนท็อปคอยจับปลายเชือกอุ้มฝ้ายและเจนอยู่บนแพสวดมนต์เบา ฮ่าฮ่า เวลาสองนาฬิกาสิบนาที ทุกอย่างพร้อมแนทและแทนลงไปในน้ำช้าๆใต้น้ำมืดทึบแม้จะมีไฟก็ยังเห็นได้ไม่ชัดแต่แนทรู้สึกว่าเธออยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็เห็นเงาร่างเล็กๆลอยนิ่งอยู่ตรงซอกไม้ใต้แพผมยาวฟุ้งล้อมรอบตัวเสื้อสีขาวเปื่อยยุ่ยตัวเล็กจนแนทใจหาย เขาเอื้อมมือไปและรู้สึกได้ถึงความเย็นเยียบจนชา แทนว่ายมาช่วยพวกเขาค่อยๆคล้องผ้าขาวที่เตรียมมารองรับเธอวางร่างนั้นอย่างทนุถนอมเหมือนกำลังอุ้มคนที่ยังหายใจ แนทส่งสัญญาณให้ท็อปดึงเชือกทั้งคู่ค่อยๆลอยขึ้นมาบนผิวน้ำพร้อมร่างของเด็กหญิงแพรวในผ้าขาว ฝั่งบนแพทุกคนช่วยกันรับขึ้นมาเบาๆไม่มีใครร้องไม่มีใครพูดมีเพียงความรู้สึกเงียบสงบอย่างประหลาดที่คลุมทั้งพื้นที่ พวกเขาลอยแพเล็กอีกลำที่ป้าเหมียวเตรียมไว้และวางร่างนั้น ลงบนนั้นวางตุ๊กตาไม้ไว้ข้างตัวเธอพับมือเธอประสานกันวางดอกไม้ลงบ่อนอก กลับบ้านนะเสียงเจนแทบไม่เป็นเสียง แล้วพวกเขาก็ปล่อยเชือกแพ็กไหลตามกระแสน้ำไปช้าๆเหมือนมีลมพัดเบาๆช่วยผลักให้มันออกจากฝั่ง ทุกคนยืนมองจนแพลับตาไม่มีใครพูดอะไร แล้วเสียงที่เคยได้ยินทุกคืนก็ไม่เกิดขึ้นอีกเลย เช้าวันใหม่แสงแดดยามเช้าเศร้าท้อนอย่างเงียบสงบจนเกือบหลอกลวงให้เชื่อว่าที่นี่ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นหนอ แพน้ำยังคงอยู่กับที่โฮมสเตย์ไม้เดิม ยังทอดตัวรับแสงริมฝั่งเหมือนวันแรกที่พวกเขาเดินทางมาถึงทว่าในใจของทุกคนไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีก แนทตื่นก่อนเพื่อนเขานั่งนิ่งมองแม่น้ำอยู่ลำพังตั้งแต่ฟ้ายังเทา ภาพของร่างเล็กๆในผ้าขาวยังติดตาการปล่อยแพออกไปเมื่อคืนไม่ได้ทำให้เขารู้สึกโล่งใจอย่างที่คิดแต่กลับทิ้งความว่างเปล่าในใจอย่างบอกไม่ถูก เจนเดินเข้ามานั่งข้างๆเธอวางมือบนไหล่เขาเบา ฮ่าฮ่า คิดอะไรอยู่ แนทไม่ตอบในทันทีเขายิ้มบางๆก่อนพูด ฉันแค่คิดว่าบางครั้งเราก็ผ่านอะไรมาโดยไม่รู้เลยว่า เราเหยียบอยู่บนอดีตของใคร เจนพยักหน้าเงียบ ฮ่าฮ่า ภายในแพเงียบกว่าที่เคยเงียบไม่มีเสียงเคาะไม่มีเสียงร้องไม่มีความรู้สึกหลอนหรือแรงบีบบางอย่างในอากาศ แทนฝ้ายท็อปและอุ้มตื่นขึ้นตามมาทุกคนดูเงียบไปหมดไม่ใช่เพราะความกลัวแบบก่อนหน้านี้แต่เป็นความนิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากเจอบางอย่างที่เปลี่ยนความเข้าใจของชีวิตไป พวกเขาจัดเก็บสัมภาระเตรียมตัวเดินทางกลับกรุงเทพตามแผนเดิมไม่มีการพูดคุยเรื่องแพรวไม่มีการย้อนถึงเสียงร้องไม่มีใครกล้าถ่ายรูปที่แพอีกเลย ก่อนจะออกจากโฮมสเตย์ป้าเหมียวมายืนส่งที่หน้าทางลงแพเธอไม่พูดอะไรนอกจากประโยคเดียว ขอบใจนะที่ช่วยให้เธอได้พักเสียที พวกเขายกมือไหว้และเดินออกมาเงียบ ฮ่าฮ่า หลายเดือนต่อมา ชีวิตในเมืองกลับเข้าสู่ปกติพวกเขาทั้งหกคนเริ่มเรียนมหาวิทยาลัยปีหนึ่งบางคนแยกไปคนละสถาบันแต่ทุกคนยังคงติดต่อกันในกลุ่มไลน์ที่ชื่อว่าแก๊งล่องแพ ครั้งหนึ่งในเดือนตุลาฝนตกหนักมากในกรุงเทพแนท ที่นั่งรอรถเมล์ใต้ตึกเรียนเกิดอยากย้อนกลับไปดูคลิปจากกล้องโกโปรที่เขาบันทึกไว้ระหว่างทริปที่กาญ เขาโหลดไฟล์จากฮาร์ดดิสก์กลับมาเปิดบนมือถือ ตอนที่เขาเปิดคลิปคืนที่พาเธอกลับบ้านภาพใต้น้ำปรากฏขึ้น ร่างของแพรวในผ้าขาวความนิ่งสงบของน้ำเสียงลมหายใจของกล้องใต้น้ำแต่ทันใดนั้นเอง จู่ๆภาพในคลิปก็กระตุกนิดหนึ่งแล้วมีบางอย่างปรากฏขึ้นตรงมุมจอด้านล่าง เป็นใบหน้าของเด็กหญิงคนหนึ่งไม่ใช่ร่างของแพรวที่ลอยนิ่งอยู่แต่เป็นใบหน้าที่เปิดปากว้างมองตรงไปยังกล้องในน้ำลึก ตาของเธอขาวโพลนปากแย้มเล็กน้อยเหมือนจะยิ้มแต่ในแบบที่ไม่ควรเป็นรอยยิ้ม แนทผงะมือสั่นเล็กน้อยเขารีบกดหยุดคลิปทันทีแล้วสูดหายใจลึก ไม่กี่วินาทีต่อมา เขาได้รับข้อความจากกลุ่มไลน์แก๊งล่องแพ ฝ้ายเมื่อคืนฉันฝันถึงเธออีกแล้วเธอมายืนที่ปลายเตียงบอกว่าขอบคุณที่พาหนูไปแต่ยังมีอีกคนหนึ่ง อุ้มเมื่อคืนฉันก็ฝันเหมือนกัน แทนฉันได้ยินเสียงเคาะที่ประตูห้องแต่เปิดไปก็ไม่มีใคร ท็อปนี่มันเกิดอะไรขึ้นอีกวะ แนทมองข้อความเหล่านั้นรู้สึกขนลุกซ่าน จากนั้นโทรศัพท์ของเขาก็ดับลงกระทันหันทั้งที่แบตเตอรี่ยังเต็ม เขาหันไปมองกระจกหน้าต่างรถเมล์ที่สะท้อนเงา มีเงาเล็กๆยืนอยู่ข้างหลังเขาเงาที่ไม่ใช่ผู้โดยสารคนอื่น เงาที่ผมยาวหัวเอียงเล็กน้อยเหมือนมองตรงมาที่เขา แนทหลับตาลงช้าๆพยายามตั้งสติ อย่าให้ฉันจมอีก คำพูดนั้นจากฝันของเจนมันยังอยู่ในหัว ยังมีอีกคนหนึ่ง อีกคน แนทลืมตาขึ้น แล้วเขาก็จำได้ ตอนที่พวกเขาเจอตุ๊กตาไม้ใต้พื้นแพมันมีแค่ตัวเดียว แต่ในเงาใต้น้ำนั้นวันแรกที่กล้องโกโปรบันทึกไว้เขาจำได้ว่าเคยเห็นเงาสองเงา ว่ายอยู่ในมุมกล้อง เด็กผู้หญิงและเด็กชายอีกคนหนึ่ง ไม่เคยมีใครพูดถึงเด็กชายไม่เคยมีข่าวว่าเจอร่างอื่น แนทเริ่มค้นคลิปเก่าๆที่บันทึกไว้ในช่วงวันแรกที่มาถึงแพ เขาเร่งดูภาพเร็วๆแล้วหยุดทันทีที่พบเฟรมที่มีเงาสะท้อนบนผิวน้ำ เงาเล็กๆสองเงายืนอยู่ข้างกัน หนึ่งคนยาวผมหนึ่งคนผมสั้น ไม่มีใครเห็นไม่มีใครพูดถึงไม่มีใครแม้แต่จะรู้ว่าแพแห่งนั้น อาจมีมากกว่าเธอที่ยังไม่เคยได้กลับบ้าน เสียงเคาะจากใต้พื้นไม้ยังคงมีอยู่ในบางคืน ไม่ใช่จากเธอ แต่จากอีกคนหนึ่งที่ยังไม่เคยมีใครรู้จัก และยังไม่เคยได้ขึ้นมา